คนฉลาดไม่อวดรู้ แต่กล้าถามคำถามโง่ คุณกลัวโดนมองว่าโง่ เวลายกมือถามใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมคนฉลาดจริงเนี่ยเขากล้าถามคำถามที่คนอื่นไม่กล้าถาม เพราะเขารู้ว่าคำถามโง่ๆวันนี้นะอาจช่วยให้เขาเนี่ยไม่พลาดเรื่องใหญ่ในวันหน้าอีลอน มัสก์เขาเคยบอกว่าเวลาประชุมกับวิศวกร SpaceX หรือว่า Tesla เนี่ยเขาจะไม่เสแสร้งว่าตัวเองเข้าใจทุกเรื่อง แต่จะถามแม้กระทั่งคำถามพื้นฐาน เช่นทำไมต้องใช้สกรูแบบนี้ บางคนเนี่ยขำ บางคนงง แต่สุดท้ายคำถามนั้นทำให้ทีมเจอข้อผิดพลาดที่มองข้าม และมันช่วยบริษัทประหยัดเงินนับล้าน คนฉลาดจึงไม่กลัวเสียหน้า แต่กลัวเสียหายเพราะไม่กล้าถาม ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกด1ให้หน่อยครับ และอย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ เพราะบางคำถามที่เรายังไม่กล้าถาม อาจเปลี่ยนอนาคตของเราได้จริงๆ